ผมมา สายไก่จากร้อยเอ็ดนะครับผมมากินข้าวกินน้ำครับผมมาที่ร้านนายฮ้อยเผือกครับผมโอเคครับนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮาได้ต้อนรับครับสู่คนบ้านเดียวกันอีกแล้วครับผม สวัสดีครับคุณแม่น้องครับผม
สวัสดีจ้า
เชิญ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 นะโอ้ยกำลังนั่งเบิ่งคลิปอยู่พอดีตัวนี้ โอ้โหครับผมท่านผู้ชมครับขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้เอาแบบ บ้านเฮาเลยเนาะ บ่เอาขมย่างเด้าเนาะ เอาผมย่างเด้านะครับเนาะ เอาแบบย่างเด้าถึงบ้านเลยมันวะ เราจะไปเด้าไปกับเรื่องของเจ้าเด้อครับผมโอเคครับผม ก้อยเสือใส่ดอกจอกมือเนี่ยเว้ยอำเสือเลยไป ร้อยเลือดไปเลยว่าท่าน
ดอกจอกเขากะนี่แล้วเขาก็ต้มเรียบร้อยแล้วจ้า
แม่นต้มจนเปื่อยแล้วครับผม
จ้า
นี่ครับผมดอกจอกอ๋อต้มเรียบร้อยแล้วครับผม
ต้มเรียบร้อยจ้านุ่มจ้า
เขาสิเฮ็ดคือ อำเนี่ยแหละครับผมคือเครื่องในสุกว่าซั่นเหรอ
จ้า
แต่ว่าเครื่องในอีกแบบนึงก็สิดิบอยู่ด้วยเนาะแม่เนาะพวกตับนี่
จ้า
แต่ว่าอันนี้เขาสิเฮ็ดสุกว่าซั่นเหรอเพราะว่ามันเหนียว
FC เพิ่นต้องการเยนงก็จัดให้จ้า
จัดให้ เสือร้อยเลือดครับผม
จ้า ตับ
ไหนดู โอ้โห ตับต่อยต่างหาก
จ้า
โอ้โหจัดหนักเลยหมด แซ่บนัวๆเลยหมด
จ้า คุณบอกว่ารสชาติจัดหนักจัดเต็มเลย
จัดหนักแบบบ้านเฮาเลยว่าท่านเพิ่นว่า เพิ่นบ่ย่านเพิ่นว่าเอาแบบย่างเด้าเลยว่า ถึงบ้านเด้าไปเด้ามัน โอ้สุดยอดเลย
เพียหลายๆ
แม่น จะจัดไปเลยว่าท่าน
อันนี้ดีแท้จ้ะ ขนาดนี้ก็พอแห้งแล้วล่ะ
ผมตายเพราะว่ากัน
ย่านได้เดาอีหลีอยู่
โอ้เลือดกระจายเลยคุณแม่
จ้า
สุดยอดเลยครับ นี่แหละ ก้อยเสือ แบบ อำร้อยเลือดครับผม
รอยเลือด
จบร้อยเลือด โอเคแล้ววะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยวะเอาจัดตัว
ไป
เสิร์ฟเลยคุณแม่เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย มันทากินอยู่
ก้อยเลือด ตัดมาจ้ะ เต็มค่ะ พิเศษพิเศษ
เลย
เดี๋ยว หลังครับผม
ครับ
เอา
เอาเดี๋ยวซิม
เออครับผม
ซิมซิมซิม
นี่ นะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังอันไหนห้อยเนี่ย
ไอเสือ
เสือ
อำ
เออดอกจอก
ร้อยเลือดดอกจอกครับผม แซ่บ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บบ่
เอา ปลาใครกัน
อืม
ได้ปลากัน โอ้แน่นอนแน่นอน
ครับ
ผมอำลำดี
อันนี้ซอยจุบ่
แล้วก็อยู่ครับผมจูถาดครับผม
จูถาด
ตั้งจูถาดจูถาด
อืม
ไอตัวข้างในเนี่ยเขาให้สุกเลยนะ
ในสุกแล้ว
ดอกจอกนะครับผม
ครับ
ตุ๋นจนนุ่มเลยครับ แล้วก็ไปเฮ็ดคืออำเนี่ยนะจะใส่เลือด เนื้อดิบครับผม
อืม
อันนี้ดิบตับดิบมันมา
ตับดิบก็เนื้อดิบครับผม
ตัวดอกจอกนี่สุก
สุกครับผม สุกอย่างแบบละลายในปาก
อืม อืม อืม
เอาเนาะ
เดี๋ยวบ้านน้ำเครื่องแบบนี้
เออ
เดี๋ยวไป เที่ยวละ คำเดียวก็กินโกมเบิดเดียว
เดี๋ยวถุงน้อยๆไหม
แถม ตั้งผมก็เก่งแล้วเทใส่ถุงนี่นะ
ครับ
ไอ้คนมานั่งกินแต่มานั่งกินไงกินดีๆด้วย
จุจุจุ
แต่มานั่งกินอยู่ร้านยังมาใส่ถุงให้กันอยู่ ต้องเขาก็แพงมาเลยหรอ
เนี่ย
แน่นอนครับ สดสดเลยสดสดเลย ถาดใหญ่กันเนาะไอ้ห้อยเนาะ
ถาด
เต็มถาดโอ้ ใหญ่เลยครับ เราให้ว่ากินแบบว่า เต็มที่เลย ผักก็มาขนาดนี้เลยเนาะผักเนาะ มาเต็มถาดมาเลยผักอ่ะ
ผมไปเห็นกระเจ้าข้างปากแต่กระเจ้า
ครับ
แกงใส่ปรุงใส่ปลากระเจ้าจับผักมาโอ้กระเจ้าตัว ที่ได้ผัก คนบ้านเฮาที่บ้านเฮาก็ให้กินแซ่บเหมือนกันเนาะ ผมได้เอารูปแบบนั้นมา ไปเฮ็ด กระเจ้าแกงตัวกิ้งแกงใส่ปลาของภาคใต้นะ
บ้านเฮาจะแพงผักแน่
ผมเลยว่า กินอลังการนะ เลยบ่ ผักก็เก็บมาจากบ้านแล้วครับส่วนมากก็เก็บมาจากบ้าน ที่ล้อมครับ ผักกระเดาก็มาจากบ้านครับผม ปลูกไว้2-3 ต้นอยู่กรุงเทพ30 กว่าปีแล้วนะผมก็เลยมันก็พอมีหาได้เยอะนะ
นี่อันนี้
ว่าจะดีดอกได้ผักได้
เนาะ แน่นอน
นะ
แน่นอนใส่ได้
ไปซื้อแต่กระลอกกระล่ำมาละมาปลูกก็ได้
ดอกจอก ดอกจอก
ไปได้แต่ว่า
ครับโอ้แน่นอน
อืมอืม
แล้วก็เขายังอยู่ได้เขายังหลายอย่าง
กับเขายังเหลือหลายอย่างโอเคครับ
เดี๋ยวกำลังเก็บไล่
ไฮไลท์ก็จะเป็นชุดนี้เนาะ
ครับผม รีวิวให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งก็คือ อ่ำเสือดอกจอกครับผม
อืม
แซ่บครับ มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหรือจังไดครับ
เฮ็ดงานกรุงเทพเนี่ยครับ
เห็นโทรมา เขาสิเบิดบ่เนาะให้ได้ลองเช็คเบิ่ง ยังพอมี
มาเที่ยวหนึ่งโทรมาซ้ำนี่ละว่าเมิด
เหมือนครับผม
เออ
คันบ่ายสองแล้วก็ต้องเสี่ยงดวงเอาครับผม
มันบ่นั่นเด้มันว่ามา นัดกันมาซะเนี่ยว่า สัวสิมาร่วมได้
เสี่ยงดวงจังหน่อย เพราะว่า
เสี่ยงดวงยังไง ต้องให้โทรมาจองคิวเนาะ
ครับผมจองคิวนะครับเพราะว่า
นะ เออ
ที่ร้านนี่ก็ขายตาม FC อะนะ
อ๋อ
FC ที่เพิ่นเบิ่ง YouTube
อืม
เลยต้อง โทรมาจองจักหน่อยเพื่อว่า อีกอย่างหนึงอยู่ร้านนี่ก็โต๊ะหน่อยเพราะว่าโต๊ะหลายโต๊ะร้านใหญ่ครับ
เป็นไดน้อง กินบ่ปากบ่ว่าเออก็ออกกล้องอยู่นะ
อืมอืม
เออเออ
แซ่บ
บอกเพิ่นนะแซ่บบ่
กินอย่างเดียว
มาหลายรอบแล้ว
มาแล้วรอบแล้ว
อืม คัน อืมคันว่าสิมาเฮ็ดงานทางพี่ต้องแวะนี้
อืม
ต้องแค่นี้ครับ
อืมต้องแวะนี้อืมบ่กินมื้ออื่นตั้งหน้ามากินข้าวนี่ก่อน
บอกไปมีงานแถวนี้
<laughs>
มีแต่ทางใน
อืม พอดีมาเหมางานไอ้อยู่ไอ้แถวไอ้ เออนะทวินทวงศ์บ่
โอ้สุวินทวงศ์ครับ
เออสุวินทวงศ์เออเออ
แต่ได้มาแต่เลยได้มากินพี่
ก็เลย แมนมันกินข้าวซะก่อนเดี๋ยวก็ไปเบิ่งงานต่อ ครับ ซอย35เนี่ย
อ๋อใกล้ๆ
ครับ ติดต่อในห้อยได้ทางช่องทางไหนแน่
ในทางนี่แหละเปลี่ยนนะครับผม
เออเบอร์โทรมีบ่ครับเบอร์โทรมีบ่
0632372050ครับผม
โอเค
หรืออีกเบอร์นึงก็081 2059ครับ
ถ้าสิมาก็โทรมาจองเนาะ
ครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเตรียมของเขาไว้เฮ็ดให้กินสดๆใหม่ๆที่เก่าแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนโทรมา11 โมงบอกว่าหมดแล้ว
โอ้ครับ ต้นดีๆครับผม เจ้า เพราะผมจะรับออเดอร์ไว้ตั้งแต่หมู่บ้านครับ
ครับ
พอรับออเดอร์ไว้แล้วผมก็สิเช็คว่าผมจะเอาหยังมาขายนะ คนสั่งหยังมาบางอย่างก็สั่งบ่ได้ช่วงของแพง จอดมาได้ ครับ เลยคนมาประจำ
อ๋อ
ช่วงนึงครับผมสั่งมาแต่หมู่บ้านครับ
อืมเสือเรามั่นดีว่ะ เสือไหม
เห็นว่าไปแบบแล้วครับผมเราควรให้คนครับผม
อืม
เดี๋ยวสิที่ลิขสิทธิ์เพิ่น
<laughs>
เราควรให้คน
เสียงไว้ยังข้าวกันยังไปสัมภาษณ์กัน
นี่ครับตับสดๆเลยครับหนาครับ4 คูณ 4หนาปึ๊กเลยครับ
อันจุดนี้ก็เป็นงัวน้อยครับงัวน้อย
งัวหน่อยอ๋อ
งัว
อืม
รับงัวมาจากโคราช
อืม นอนนี่ดี
อืม
แน่นอน
เดจังหน่อยเดจังหน่อย เนี่ย
ครับ อ้าว อืม
มาแล้วยายนงมาแล้ว
อืม
มา
อันนี้เป็นนี่อย่างอ่ะเนาะยายนงเป็นหยังเนาะเบา สไตล์แบบเล่าๆเขาเนาะ
เขาเอิ้นซุปลาวครับ ซุปสไตล์แบบบ้านเฮา อันแบบว่าอีสานมันก็บ่คือนะ
อืม
เพราะมันมาไปเปรียบเปรยใส่ทักคุณนะครับผมฟังคุณ
ตังมา เดี๋ยว
คนอีสานก็ทักคุณแหละจริงๆแล้วก็ได้
เอายำมาตังมาสด
น้องเว้าภาษาเดียวกัน ก็เลยเอิ้นซุปลาว อันคันคนภาคกลางคนมาสั่งคนเอิ้น คนสั่งซุปไทยว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็เลยจักสิตั้งชื่อแบบใดตั้งชื่อซุปอีสานมันก็บ่คือนะ
ครับ
ก็เลยเอาซุปแบบบ้านเฮาล่ะซุปลาว พี่น้องทั้งสปป.ก็อย่าว่ากันนะครับผม
ซุปบ้านๆเลย
การเหยียดหยามกันหยังนะครับผมเป็นการกินครับผมอีสานเรื่องแบบนี้แหละกินแบบลาวๆเพิ่นว่า
ครับ
หลายจะได้ซุป
อืมแซ่บแซ่บอืมเอา
นั่น
เอา
เที่ยแบบบ้านเฮาครับ
อืม อืม
เน้นเที่ย
โอ้ โหน่ะ
อืม
โอ้ตอนใหญ่ แน่นอนแน่นอนแน่นอน ครับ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  เอารสชาติแบบบ้านๆเนาะ เดี๋ยว เห็นมันใจฮ้อนเด้อครับ เย็นๆจังหน่อยกันเนาะ
กินน้ำร้อนหมดเลย คือบ่ฮ้อน
โอ้ได้รสชาติได้รสชาตินี่ครับนี่ ครับ นุ่มๆเลยนุ่มๆเลย เป็นส่วนของหางงัวบ่นายฮ้อย
ครับต้นหางว่าแท้ครับ ผมมีหลอก มันว่าหางว่าหางว่า
อันนี้ท่านได้เฮ็ดโดนว่าแม่นบ่
ฮะ
อันนี้เฮ็ดโดนไปเนี่ย
เฮ้ย ต้องให้ลูกค้ามาก่อนครับผมถึงจะเห็น
บ่ แล้ว ว่าคิดค้นขึ้นมาไหมก็คือท่าน
โอ้อันนี้ คือเอาไฟกับน้ำพริกแห้งเอาเห็ดแห้งมา ที่แรกเฮ็ดเป็นอ่ำ
อืม
แยกกินก้อยนะ
เออ
อืม
อ่ำเนี่ยมันสิสุกทุกอย่างมันบ่ อ่ำเลือดบ้านเฮานั่นนะ
อืม
แล้วบ้านเนี่ย
มันเปลี่ยนชื่อไหม
เอาว่าคนบ้านเฮาเนี่ยอยากกินตับดิบ อยากกินตับดิบแต่ดอกจอกมันเหนียวแม่นบ่
อืม
ย่านคนแขวบ่ดีกินน้ำบ่ได้ก็เลย ขุนดอกจอกให้มัน ยุ่ยไปเลยว่าเถอะแต่เข้ามาเฮ็ดคืออ่ำนี่นะแต่ว่าของบางอย่างก็สิเป็น
อืม
ดิบอยู่เนาะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
อืม จำของไหม
นี่ครับ เสือครับเสือมันๆเลยครับมาคลุกเข้ากับตัวนี้ครับ
โอ้มันคลุกเลยเด้อ คลุกเลือดเลย
ครับ อืม ใส่ปิ้ง นัวสุครับ
ไป
น้ำตาแตกที่ทอดบ้าน
กินปั๊บกินฮอดปั๊บเพิ่นบ่ เอากันกินปั๊บเลยกินฮอดภาคอื่นก็บ่แม่นอาหารอีสานบ้านเฮาเลยเนาะ กินปั๊บมันต้องคิดถึงบ้านเฮาตัว แซ่บๆนัวๆมัน
ไปเลี้ยงรุ่นไปกินอยู่
สดปั๊บเลยไปคิดถึงภาคอื่นก็บ่แม่น
คิดฮอดยามมีบุญมีงาน
แม่น กินของจังซี่
กินแต่เด็ก
หลายๆคนเนาะ ยุ่มยำยุ่มยำเลยคือว่าเบิดไว้เลยล่ะ
เออแม่น
เนาะ ลมก็เป็นตัวเว้ยนั่นเบิดอันนี้เบิดว่า แล้วเดี๋ยวเราขาวแพงมาตั้งนี่เบิดเลย
มันมีไตก่อนนั่นแหละ ทำเหมือนมึงเลย
นะ
แน่นอน
ท่านผู้ชมทางบ้านครับ ที่เห็น การกินครั้งนี้ใช้ตะเกียบนะครับผม อันนี้เป็นคนชิมครับผม ได้ทุกสไตล์แล้วครับผมผมให้อุปกรณ์ทุกแบบอยู่ในตัว
ร้านเปิด จังโมงถึงจังโมงเลยครับนี่ห้อย
7 โมงถึงบ่าย 2ครับผมก็อยู่ประมาณนี้แหละคันลูกค้านั่งกินอยู่ก็เลียดให้นิดๆหน่อยๆครับผม
อ๋อครับครับครับ อืม
เพราะว่าในห้อยมีกิจธุระจะต้องไปเฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube
อืม
เฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube ครับ ไปตอบคอมเมนต์แน่บางผมก็ไปถ่ายคลิปต่อนะ ไปถ่ายคลิปต่อแน่ว่าเฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดเพจพร้อมต้องถ่าย
ครับ
เพจพร้อมแล้วก็เฮ็ด TikTok พร้อมครับผม
อืม
ก็เลยนี่
รับแบบว่าเฮ็ดสื่อโฆษณานอกสถานที่ปะครับ
ฮะ
รับเฮ็ดสื่อโฆษณานอกสถานที่ปะ
ก็รับอยู่ครับผมแต่กัน
อ๋อ
ซับซ้อนหลายกับบ่ได้รับครับผมก็ต้องเอาแบบง่ายๆ
อ๋อ อืมอืม
สินค้านี่ ว่างอยู่หน้า อาหารนี่ได้อยู่
อืม
อันนี้เฮ็ดแบบตัดต่อมีหน่วยตัดต่อให้อยู่แต่ว่า
ใส่ก่อนพอดีมันมีตัวเดียวเดี๋ยวได้ใส่มาให้
กับบ่ใคร ว่างตรงนี้
ครับ 3 เมตร <coughs> 2 เมตร 40 3 เมตรมี ครับ มี2 เมตร 40 3 เมตรมีหมด60ถ้า3 70
แต่ว่าคนประกัน ว่ามาอยู่กรุงเทพคนกิน
ก็ประมาณ60มั้ง
เด็กเราไปกินน้ำ น่าจะต้องเอา
อ่า ไหนอ่ะ
ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วที่ให้น้ำยก
อ๋อ
ที่เฮ็ดแบบเต็มสูบเลยเนี่ย
อืม เดี๋ยว
รุ่นใหม่กินน้ำบ่ได้ครับ แต่ว่า ก็เป็นรสชาติอยู่แต่ยังมีอยู่คือเก่าเลย
ครับ มี
original
แบ่งครับ
บอครับ
ครับครับ
ตุนขามขึ้นมาแล้วครับผมตุน
ถามคืนมา เนี่ย
ฮะ
มาแล้วให้ไหล
เออ ให้ได้เอาเลย เพชร <laughs> โอ้ย แซ่บทุกอย่างในห้อย ตั้ง แต่ว่านี่ก็เข้าท่าของมาใหม่นี่
โอ้ย ของมาใหม่
เออ
อืม
ของได้เดี๋ยวหูมาเที่ยวคู่เที่ยวมาว่าได้กินอันนี้
แล้วมากระทั่งก็ได้ครับผมแต่โซ่มาลุงหนังหน่อยผมจะจัดการไปถ่ายครับผมโซ่มาหมด
ครับ
เอามะเขือใส่ดอกจอกบ้างเสร็จ
อ๋อ
เอามะเขือร้อยเลือดใส่ดอกจอก
อ๋อ
บ่ครูเทียเข้ามานายห้อยว่าได้แนะนำจังซี่นะ
บอครับผม
ถ้ามันบ่ถ้าได้มีบ่ครับบ่
อยู่นี่คือ
นั้นสิมีแบบอื่น
ผมบ่มีเมนูเลย คือว่า
อืม
แล้วแต่สั่ง พริกแห้งเหรอ
คนเบิ่งใน YouTube แล้วก็มาฟังผมว่าอยากกินอยู่ในคลิปคือนั่นคลิปนั่นคลิปนี้นะคนที่บ้านส่วนมากอยู่นี่ครับ
อืม
มันก็เลยเป็นลักษณะที่คนเบิ่งจาก YouTube คนที่เบิ่ง YouTube ประจำก็จะรู้ว่าอ้าวเอาแบบนั้นนะใส่ดอกจอกดอกแดงตรงนั้นนะ
อืม
มันก็เลย กลายเป็น ลักษณะพิเศษของร้านนี้แล้วคือบ่มีเมนูให้ลูกค้า
ครับ
เขามาปั๊บคนที่สั่งของเพิ่นเลยส่วนมากก็คุ้นเคยกันครับผมคุ้นเคยเป็นกันเองก็เลย สั่งตามที่อัดแบบอัธยาศัยของเพิ่นเพิ่นเคยสั่ง มันก็เลย ความคุ้นเคย
มีนั่นบ่นายฮ้อยมีนั่นบ่มีไอ้อิหยังก็ผ้าลิ้นงัวจังซี่มีบ่
นี่ครับผมมี
มีอยู่บ่
ครับแต่ว่ามันเบิดแล้ว
ต้อง อ๋อต้องโทรมาสั่งเนาะ
ครับ ผ้าลิ้นผ้าเนื้อมีเบิดแล้วครับ
อืม บ่
ครับผม
โอ้
ต้องโทรมาสั่งครับ
ครับ
โอ้ขามือได้แห่งดีครับผมไปเตรียมของมา
โทรครับอ๋อครับ
อ๋อ
เพราะว่าบางมื้อก็สั่งของ
อ๋
เอา
ลวกจิ้มรวมจ้าสมัย
เอา
อ
ตำตกค่ะ
เอาเอา
อ๋อมาอีกแล้วเมนูหนึ่งเมนูปิดท้ายบ่ยายนง
ได้แล้ว
ครับ
เมนูนี่อ๋อครับครับครับ
ปิดท้ายครับผม
พี่ให้
โอ้ลวกจิ้มรวมครับ
อืม
กับแจว
นะ
ขมๆเนาะ
ทางหมายซิมไหมนะเอ๊ะแล้ว
อ๋อ ให้น้องเพิ่นแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์นะ
นะ อืมอะไรอะไร
ครับ
นะ
นี่ครับของเขา
เราให้มาปากเรากินอย่างเดียวได้เปล่าเรื่อง
อืมอืม เรามานี่เรากินเราว่าปากดอกกันมาเราแสบหลาย
นี่แหละคนที่อิ่มกันมู
เออ
เออ
เคยกินหลายกว่ามู
เอา
มา
เป็นไง
นั่นครับ
อืม
นี่คือรูปแบบการกินการอยู่แบบบ้านอีสานบ้านเฮาครับผมวิธีการดำเนินชีวิตและวิธีการ ของ การทำงานของคนอีสานที่เขามาอยู่ในกรุงเทพหรือว่าเขามาอยู่ต่างจังหวัด ที่เขามาอยู่ในเมืองครับผม
นี่ ครับเสือลวก
เพิ่นก็สิกินแบบนี้แหละครับผมแซ่บๆนัวๆครับผม
ครับ อัน นี้บ่ลวกโดนเนาะลวกพอประมาณ
ครับพอครับผม เอาแค่
ลวกโดนมันสิเหนียว
ผ่านไฟครับผม
ครับ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ
นี่ครับ นี่ครับ
พ่อทำนี่แหละครับผมให้เพิ่นเป็น เข้าไปส่วนตัวของเพิ่นจังหน่อย
อืมครับครับ
ขอขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับที่แวะมานะครับผมอยู่ดีมีแห้งกับทุกคนทั้งบ้านครับดูแลตัวเองครับผมครับสวัสดี
เอาเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ